สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ก็เราจะมีกิจกรรมหลังเรียนในเรื่องความหลากหลายของพืชมาให้นักเรียนลองทำดู ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องความหลากหลายของพืชไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็รู้แล้วว่าพืชแต่ละอย่างพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีหน้าที่เป็นอย่างไร แต่ละอย่างทำอะไรได้บ้าง พืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่มีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็ลักษณะของลำต้น ลักษณะของดอก แล้วก็ลักษณะของใบแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่เป็นแบบไหนใช่ไหมคะ วันนี้ครูบีก็มีกิจกรรมมาให้เราทำอยู่ บางส่วน เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนไป เป็นเรื่องที่เราจะมาลองทบทวนดูสิคะว่า หลังจากที่เราเรียนไปแล้วในเรื่องความหลากหลายของพืชเนี่ย นักเรียนจะยังจำได้อยู่ไหมว่า เอ๊ะแต่ละข้อแต่ละอย่างหรือว่าแต่ละสิ่งที่ครูบีจะให้เราทำวันนี้ ทำอะไรและตอบได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว ก่อนที่เราจะ ทำฟังนะคะว่าวันนี้เราไม่ได้มีกิจกรรมที่จะต้องทำในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ แต่ถ้านักเรียนคนไหน จะเขียน บันทึกหรือว่าจะเขียนโน้ตใส่ในกระดาษหรือว่าเขียนใส่ในสมุดไว้ อันนี้ก็เขียนไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้อง ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าในกลุ่ม วันนี้เป็นกิจกรรมหลังเรียนในเรื่องความหลากหลายของพืช พร้อมเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มาดูนะคะครูบีมี ตัวอย่างข้อสอบมาให้เราลองทำดู ตัวอย่างข้อสอบวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ 5 ข้อที่ครูบีนำมาให้เราทำวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนมาทั้งหมดเลย ในเรื่องเกี่ยวกับเป็นเรื่องพืชทั้งหมดเลยนะคะ อย่างข้อแรกครูบีก็ถามว่า ข้อใดจัดเป็นพืชมีดอก เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่าพืชเนี่ยพืชมีดอกเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูช้อยกันเลยช้อยที่1ก็คือมีต้นปรุง ช้อยที่2ก็คือต้นเฟิร์น ช้อยที่3ก็คือต้นสนฉัตรลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะช้อยที่4ก็คือสาหร่ายหางกระรอก เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะว่า4ช้อยที่ครูบีให้มาเนี่ยอะไรที่จัดเป็นพืชที่มีดอกบ้าง เดี๋ยวให้เวลาลองทำดูนะคะ ติ๊กตอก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 ลองคิดดูนะคะว่า ข้อนี้น่าจะตอบอะไร คุณครูเชื่อว่าบางคนอาจจะได้คำตอบแล้ว บางคนอาจจะกำลังทบทวนอยู่ว่า เอ๊ะ ข้อนี้อะไรเป็นพืชมีดอกนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าในพืชที่มีดอกข้อนี้น่าจะตอบอะไรใช่ข้อที่1หรือเปล่าใช่ต้นปงไหมนะหรือว่าเป็นต้นเฟิร์น หรือว่าอาจจะเป็น ต้นสนหรือว่าจะเป็นสาหร่ายหางกระรอกใช่ไหมคะอ่ะลองดูให้ดีนะคะว่าข้อนี้น่าจะตอบอะไร งั้นเราไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ ข้อนี้คำตอบข้อที่ถูกนะคะก็คือข้อที่เป็นสาหร่ายหางกระรอกค่ะเฉลยออกมาก็คือข้อนี้นะคะแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นสาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยจัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชมีดอก ซึ่งในจัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชมีดอกแล้วเพราะว่ามีการเจริญเติบโตแล้วก็ ส่วนที่เป็นสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยก็จะมีดอกคล้ายๆดอกกุหลาบหรือว่าจะมีดอกคล้ายๆดอกทานตะวันแต่ว่าคล้ายในที่นี้ไม่ได้บอกว่าสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยจะมีลักษณะดอกที่ออกมาเหมือนดอกกุหลาบหรือดอกทานตะวันนะคะ คล้ายในที่นี้หรือว่าเหมือนกันในที่นี้ก็คือจัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชที่มีดอกเพราะว่ามีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วลักษณะของดอกมันก็จะออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็คือข้อที่1ที่ครูบีนำมาให้เราลองทำทีนี้เราไปดูข้อที่2กันเลย ข้อที่2นะคะเราก็มาถามว่าข้อใดที่เป็นลักษณะที่สำคัญของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เราจำได้ไหมคะว่าเอ๊ะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวคืออะไร พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยลักษณะที่เราต้องสังเกตเนี่ยเราต้องสังเกตจากอะไร ส่วนที่1เราต้องสังเกตจากส่วนรากไหม ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเราดูส่วนที่เป็นรากไหมคะ หรือว่าช้อยที่2เราต้องไปดูในลักษณะที่เป็นเส้นใบ ลักษณะเส้นใบจะเป็นขนานกันเลยจริงหรือไม่หรือช้อยที่3ลักษณะคือลำต้นเนี่ยจะเป็นข้อป้องแต่เป็นข้อป้องแบบเห็นไม่ชัดเจนจริงหรือเปล่า ช้อยที่4มีใบเลี้ยงงอกออกมาจากเมล็ด2ใบ เอ๊มีใบเลี้ยงแยกออกมาแบบนี้ใช่หรือเปล่านะ นักเรียนลองดูนะว่าลักษณะที่สำคัญครูบีถามถึงลักษณะที่สำคัญและเน้นด้วยว่าต้องเป็น พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เราจะดูส่วนไหนที่มันสำคัญเราจะดูส่วนที่เป็นรากเราจะดูส่วนที่มันเป็น ลักษณะเส้นใบ จะไปดูส่วนที่เป็นลำต้นเป็นข้อป้อง หรือว่าเราจะไปดูส่วนว่าสิ่งที่มันงอกออกมาจากเมล็ด ลองคิดดูนะคะว่าข้อนี้น่าจะตอบอะไร แต่ครูบีเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วงั้นไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะก็คือช้อยข้อที่2เลยก็คือมีเส้นใบที่ขนาน และถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเส้นใบที่ขนานจำได้ไหมคะว่าลักษณะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ลักษณะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไงคะ จะมีใบเลี้ยงเพียง1ใบนอกจากมีใบเลี้ยง1ใบแล้วเส้นใบของมันเนี่ยก็จะเรียงขนานกันไปใช่ไหมคะยาวเรียวไปด้วยกัน ลักษณะลำต้นของ ใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นไงคะลำต้น จะต้องเห็นลำต้นที่เป็นข้อป้องได้ชัดเจนลำต้นเนี่ยจะต้องเห็นชัดเจนอย่างเช่นอาจจะเป็นต้นไผ่ใช่ไหมคะต้นไผ่หรือว่าต้นอ้อยพวกนี้ค่ะเราจะเห็นลักษณะลำต้นที่เป็นไงคะเป็นข้อป้องที่เห็นได้ชัดเจน และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยลักษณะของมันก็คือจะมีลักษณะเป็นรากฝอย มีลักษณะเป็นรากฝอยนะคะจะไม่เป็นรากแก้วจะไม่เป็นรากแก้วนะคะรากฝอยในที่นี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับต้นข้าว รากของต้นหญ้าใช่ไหมคะหรือว่ารากของ อะไรเดีย ต้นหญ้าต้นข้าวหรือว่าต้นข้าวโพดลักษณะรากก็จะประมาณนี้ ใครตอบข้อนี้ถูกก็ยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่ยังตอบข้อนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย เราก็มาดูในข้อที่3นะคะข้อที่3เราก็จะมาถามเกี่ยวกับรากฝอย เราก็จะมาถามว่ารากฝอยเนี่ยพบในพืชชนิดใดเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยว่ารากฝอยเนี่ยเราจะพบในพืชชนิดใดไปดูพร้อมกันเลยนะคะช้อยที่1เขาบอกว่าต้องพบในประเภทตะไคร้ มะลิ ลำไย ช้อยที่2หรืออาจจะพบในหญ้า อ้อยหรือว่าข้าวโพด ช้อยที่3อาจจะพบในข้าว ต้นมะพร้าวหรืออาจจะพบที่ต้นมะเขือใช่ไหมคะต่อไปช้อยสุดท้ายเราอาจจะพบรากฝอยเนี่ยในต้นว่านหางจระเข้ต้นมะขามหรือว่าต้นขนุนใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าเอ๊ะรากฝอยเนี่ยน่าจะพบในพืชชนิดไหนบ้างนะ แต่ละข้อเนี่ยจะมีตัวเลือก มากกว่า3คำมากกว่า2คำจะอยู่ที่ประมาณ3คำอย่างเช่น ถ้าเราวิเคราะห์เอ๊ะตะไคร้เนี่ยจัดไว้ในระบบที่เป็นรากฝอยนะเพราะว่าลักษณะใบของมันเนี่ยใบมันจะเป็นไงคะ เรียวแล้วก็ขนานไปด้วยกันแต่มาเจออีกคำนึงเอ๊ะลำไย แต่ว่าต้นลำไยเนี่ยไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยนะ แสดงว่าลำไยเนี่ยจะต้องมีระบบรากเป็นอะไรคะ ลักษณะใบของมันอะที่ลักษณะใบจะเป็นร่างแหที่เราเห็นได้ชัดเจน ซึ่งมันจะแตกต่างจากรากฝอยมันก็คือราก มันก็คือรากแก้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นรากแก้วเนี่ยเป็นยังไงคะ มีทั้งรากแก้วแล้วก็มีทั้งรากฝอย แสดงว่าข้อนี้ใช้ได้ไหมคะ ข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆสำหรับการวิเคราะห์แล้วลองดูนะคะว่าข้อไหนน่าจะเป็นช้อยที่ถูกต้อง เราลองวิเคราะห์ทีละคำอย่างเช่นครูบีบอกไปเมื่อกี้ว่าอาจจะเป็นตะไคร้ตะไคร้ใช่ แล้วลองมาเปรียบเทียบคำอื่นดูว่า แล้วคำอื่นเนี่ยจะมีระบบรากเนี่ยที่เหมือนกับตะไคร้หรือไม่ ลองคิดดูนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้หรือเปล่า งั้นไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เฉลยข้อนี้นะคะก็คือ ช้อยที่เป็นหญ้า อ้อย แล้วก็ข้าวโพด สาเหตุที่บอกว่าเป็นหญ้าเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดอย่างที่ครูบีบอกไปเมื่อกี้เลยค่ะว่าหนึ่งนอกจากระบบรากจะเป็นรากฝอยแล้ว เราสังเกตง่ายๆ คือสังเกตจากลักษณะของใบใช่ไหมคะ ลักษณะของใบเนี่ยจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ที่เราจะเห็นได้ชัดเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าลักษณะใบของมันเนี่ยจะเรียวแล้วก็ขนานไปด้วยกัน ซึ่งมันจะแตกต่างจากพืชใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่เนี่ยใบมันจะกว้างหรือว่าใบมันจะหยักใบมันจะเป็นมนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าภายในเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนร่างแหใช่ไหมคะ เป็นภายในลักษณะเป็นร่างแหที่มันจะแยกออกภายใน ข้อนี้ใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 4 พร้อมกันเลย ข้อที่ 4 ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูนะคะว่าอะไรขั้นตอนไหนที่อธิบายได้ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เรื่องนี้เราก็เรียนกันมาแล้วนะคะจำได้อยู่ไหมเอ่ยว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยต้องเริ่มจากอะไร ดูช้อยที่1ช้อยที่1ครูบีบอกว่า1เลยต้องมีแก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะแก๊สออกซิเจนจะต้องมาเจอกับน้ำนะแก๊สออกซิเจนมาเจอกับน้ำเป็นไงคะมีแสงแล้วก็คลอโรฟิลมา เป็นตัวช่วยและสิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำตาลหรือน้ำตาลกลูโคสนั่นเองค่ะ บางทีเราจะเจอว่าเอ๊ะถ้าเป็นน้ำตาลแต่ว่าคุณครูสอนมาเป็นคำว่าน้ำตาลกลูโคสนั่นคือสิ่งเดียวกันค่ะก็คือคำว่าน้ำตาลกลูโคสนะคะ ต่อไป choice ที่2 choice ที่2ก็คือคำว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว เป็นไงคะมีแค่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวมีแสงกับคลอโรฟิลใช่ไหมคะเอ๊ะมีวัตถุดิบเพียงแค่อย่างเดียวมีแสงมีคลอโรฟิลและสิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำตาล น้ำตาลมาคู่กับแก๊สออกซิเจนใช่หรือไม่ ดู choice ต่อไป choice ที่ 3 ก็คือ มีแก๊สออกซิเจน รวมอยู่กับอะไรคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีทั้งแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นวัตถุดิบทั้งสองอย่างใช่ไหมคะแล้วก็มีแสงและคลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวจากนั้นสิ่งที่ได้ออกมาคือน้ำตาล น้ำตาลได้ออกมาคู่กับน้ำจริงหรือไม่ ต่อไป choice ที่ 4 choice ที่ 4 ก็คือมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ มีทั้งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่เป็นวัตถุดิบใช่ไหมคะ เป็นวัตถุดิบที่อยู่ภายในแล้วสิ่งที่เป็นไงคะ ก็มีสิ่งที่มาช่วยก็คือมีแสงและคลอโรฟิลล์และสิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำตาลกลูโคสหรือว่าแก๊สออกซิเจนจริงหรือไม่คะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า ข้อนี้จากในเรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ครูบีเคย สอนเราไปเคยยกตัวอย่างมาให้เราดูที่มันเป็นภาพรูปต้นไม้เราจำได้ไหมคะว่าน่าจะเป็นข้อไหน ลองคิดดูนะคะใครที่ได้คำตอบแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสิ่งที่เราตอบไปนี้ถูกหรือว่าผิด ตึ้ง ข้อที่ถูกต้องก็คือหนึ่งเลยต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปทางใบใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำที่ลำเลียงจากรากผ่านลำต้นขึ้นมา แล้วก็มีแสงแล้วก็คลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวสิ่งที่ได้ออกมาก็คืออะไรคะ สิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำตาลกลูโคสที่ออกมาคู่กับแก๊สออกซิเจนที่ทำให้อากาศข้างนอกบริสุทธิ์ แต่ถ้าเราไปเจออีกตัวนึงคือคำว่ามีน้ำตาลได้ออกมาคือน้ำตาลกลูโคสบวกแก๊สออกซิเจนหรือ ตัวด้านหลังที่อยู่ตรงนี้ค่ะมันก็จะบวกเพิ่มมาก็คือคำว่าน้ำ ถามว่าบวกน้ำมาผิดไหมคะไม่ผิดค่ะมีทั้งน้ำตาลกลูโคสได้แก๊สออกซิเจนออกมาแล้วก็น้ำเพราะว่ามีการคายน้ำออกมาด้วย แล้วถามว่ามีการคายน้ำออกมาในที่นี้แล้วส่วนที่เป็นน้ำตาล จำได้ไหมคะว่าน้ำตาลกลูโคส ถามว่าพืชใช้ไม่หมดสามารถเก็บสะสมไว้ในรูปของอะไรได้คะ สามารถเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้งได้นะคะแล้วถามว่าสะสมไว้ในรูปของแป้งแล้วสะสมไว้ส่วนไหนสามารถเก็บสะสมไว้ในส่วนที่เป็นแป้งเนี่ยเก็บได้ทุกส่วนของพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านหรือว่าใบสามารถเก็บสะสมไว้ได้ถ้าวันไหนที่เป็นไงคะไม่ได้มีแสงแดด ไม่ได้มีแสงแดดที่จะทำให้เกิด กระบวนการสังเคราะห์แสงได้เนี่ยก็สามารถนำส่วนที่เป็นน้ำตาลที่กักเก็บไว้หรือส่วนที่เป็นแป้งใช่ไหมคะส่วนที่เป็นแป้งที่เรากักเก็บไว้สามารถนำมาใช้ได้ ต่อไปไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อสุดท้ายวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารหลักของพืชจำได้อยู่ไหมคะว่าธาตุอาหารหลักของพืชที่ครูบีให้ไป อาหารธาตุอาหารหลักที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างช้อยที่1ครูบีบอกว่ามี N N คืออะไรมี P P คืออะไรมี K มาให้อีกช้อยที่2โอ้โหมีแต่ภาษาอังกฤษเลยมี Ca Mg แล้วก็มี S MG ไม่ใช่ยี่ห้อรถนะคะแล้วก็มี S ต่อไป ช้อยที่3ก็คือมี C มี H มี O ช้อยที่4ก็คือ Fe Zn แล้วก็ Cu เพราะฉะนั้นธาตุอาหารหลักของพืชแต่ละอย่างเนี่ยเราคิดว่าแต่ละส่วนเนี่ยคืออะไรจำได้ไหมคะว่าอะไรที่เป็นธาตุอาหารหลัก มันจะมีส่วนที่เป็นอาหารหลัก ธาตุอาหารรองใช่ไหมคะอาหารหลักอาหารรองจำได้อยู่ไหมแล้วก็ส่วนที่เป็นอาหารเสริม ในนี้มันก็มีรวมกันนะคะมีทั้งอาหารหลัก ธาตุอาหารรองแล้วก็ส่วนที่เป็นธาตุอาหารเสริมมันก็จะเพิ่มเติมมาในส่วน4ช้อยนี้ด้วย ลองดูซิบางคนบอกว่าเอ๊ะหนูจำได้สัญลักษณ์ที่คุณครูให้มาวันนั้น บางคนบอกว่า ได้ไปดูที่อะไรนะ ถุงของ กระสอบถุงปุ๋ยใช่ไหมคะถุงที่เอาใส่ปุ๋ย มันก็จะมีเขียนบอกอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่ได้คำตอบแล้วมาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าคำตอบตรงกับของครูบีหรือเปล่า ทีนี้มาดูนะคะว่าสาเหตุที่บอกว่าอ๋อเป็น N เป็น P เป็น K N ในที่นี้ก็คือไนโตรเจน P ก็คือฟอสฟอรัส K ในที่นี้ก็คือโพแทสเซียม แล้วถามว่า N ไนโตรเจนเนี่ยทำหน้าที่อะไร N ไนโตรเจนเนี่ยทำหน้าที่คือหนึ่งเลยทำให้พืชเนี่ยมีสีเขียว นอกจากทำให้พืชมีสีเขียวแล้วยังช่วยในการเร่งการเจริญเติบโต เร่งการเจริญเติบโตส่วนที่เป็นใบแล้วก็ลำต้น แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการออกดอกและออกผลเนี่ยเราต้องใช้ส่วนที่เป็น P ก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยจะช่วยในการเร่งออกดอกออกผลใช่ไหมคะทำให้ มีการเจริญเติบโตได้ดี ต่อไปถามถึงส่วนที่เป็นตัว ช่วยในการสร้างอาหาร ก็คือตัวที่เป็นโพแทสเซียมก็คือตัว K ช่วยในการสร้างอาหารหรือว่าทำให้ผลผลิตเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ถามว่าช่วยในการสร้างอาหาร เราใส่แค่ K ไม่ต้องให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวช่วยที่ช่วยให้เป็นไงคะ ช่วยในการสร้างอาหารทำให้ ขนาดหรือว่าจำนวนเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้บางคนก็งงว่าเอ๊ะแล้ว C กับ A ในที่นี้คืออะไรCA หรือว่า Mg ในที่นี้หรือว่าตัว S ในที่นี้นะคะ3ตัวนี้ที่อยู่ในช้อยที่2เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในธาตุอาหารรองธาตุอาหารรองก็จะมีอยู่3ส่วน Ca ในที่นี้เราก็เรียกว่าแคลเซียมนะคะแคลเซียมก็จะเป็นอยู่ในธาตุอาหารรอง Mg ก็คือคำว่าแมกนีเซียม แล้วก็ S ในที่นี้ก็จะเป็นกำมะถันแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่มันแตกต่างแล้วก็แบ่งแยกกันออกไปที่เห็นได้อย่างชัดเจนเดี๋ยววันนี้คุณครูบีลองยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นคำว่า Ca ที่เป็นคำว่าแคลเซียมใช่ไหมคะแคลเซียมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ก็คือช่วยในการเป็นไงคะนอกจากแบ่งเซลล์ละช่วยในการผสมเกสรการงอกของเมล็ด นอกจากการงอกของเมล็ดละยังช่วยทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารหรือที่เราเรียกว่าไอตัวแคลเซียมเนี่ยค่ะช่วยทำให้ปรับสมดุลในที่นี้คือปรับสมดุลทั้งกรดและด่างของพืชต้นไม้หรือว่าต้นพืชเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะมันก็จะเป็นตัวช่วยในการปรับสมดุล ต่อไปช้อยที่3ที่เป็นคำว่าเอ๊ะมีตัว C มาด้วย มีตัว C ในที่นี้คืออะไรนะแล้วตัว S ในที่นี้คืออะไร แล้วตัว O ที่เราพูดถึงในที่นี้ล่ะมีหรือเปล่า แล้วช้อยที่4นะคะอย่างเช่น Fe Zn หรือว่า Cu ในที่นี้ก็จะเป็นในส่วนของธาตุอาหารเสริมนะคะ ทั้ง 4-5 ตัวเนี้ยก็จะเป็นในส่วนที่เป็นธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารเสริมมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด8ธาตุนะอันนี้คุณครูบีพูดในภาพรวมก่อนนะคะว่าถ้าธาตุอาหารหลักเนี่ยจะมีอยู่3อย่างหรือว่า3ส่วนใช่ไหมคะ3ธาตุใหญ่ๆธาตุอาหารรองก็จะมีอยู่3ธาตุใหญ่ๆแต่ถ้าพูดถึงธาตุอาหารเสริมที่เข้ามาเสริมเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด8ธาตุใหญ่ๆโอเคไหมคะ งั้นวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนอันนี้ก็เป็นหลังจากที่เราเรียนมาครูบีก็เลยลองเอามาให้เราทำดูมีด้วยกันทั้งหมด5ข้อถ้าใครที่ทำถูกหมดทั้ง5ข้อก็ ปรบมือให้ตัวเองเลยเก่งมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ผิดเป็นบางข้อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราลองเปิดย้อนกลับมา กลับไปดูในส่วนที่เราเรียนเนื้อหากันไปแล้วลองกลับมาทวนดูข้อสอบอีกครั้งนะคะว่าเอ๊ะไอที่เราทำไปเนี่ยผิดตรงไหนผิดในข้อไหนบ้างโอเคไหมคะสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปชั่วโมงต่อไปเราจะไปขึ้นในเรื่องความหลากหลายของสัตว์แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ